สวัสดีครับพบกับเราช่องพังน้องมุก Family นะครับผมวันนี้พามา จับปลานะครับผมจับปลาอีกรอบครับเด็กอ้วนก็มาครับเด็กอ้วนผ่านหน้ากล้องนะเด็กอ้วนนี่ เด็กอ้วนสวัสดีครับก่อนเด็กอ้วนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับปีใหม่สวัสดีครับด้วย สวัสดีครับนี่ผมพา เด็กๆมาจับปลาครับช่วยทวดครับผม เนี่ยทวดก็กำลังจับปลาใหญ่อยู่นะครับผม อยู่นะครับผม กำลังสนุกเลยครับ กำลังสนุกเลยนะครับผม จับปลากันกำลังสนุกเลยนะครับผมนี่นะครับผม ครับ พาเด็กๆมาจับปลานะครับผม ครับ นี่ครับบรรยากาศ ของเด็กๆจับปลาครับ สนุกตีๆเลยครับตีๆตีๆจับได้ยังเนาะตีๆเนาะ เออไง จับได้ยัง ไหนจับได้แล้วไหน จับให้พ่อดูสิ ไหนจับได้ยัง เออดูปลาใหญ่ครับปลาใหญ่จังครับ ปลาใหญ่ มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆครับผม ครับผมบรรยากาศครับผม ทางนี้ก็วิทย์กันไปครับผม ทางโน้นก็จับกันไปครับ นี่ครับ ปลาใหญ่เยอะครับผม ได้ปลาใหญ่ไหม ดูครับดูแม่ควานครับทางนู้นแม่ควานครับผม ดู ปลาช่อนครับตัวใหญ่ๆเลยนะครับ มาดูน้องตีตีกันแล้วของเราครับผมน้องตีตีครับผม จับสนุกกันเลยครับโบนี้ครับจับสนุกกันเลยนะครับผม ยี่บนปลากอนมั่ง บนปลากอนเลยปลากอนของซอยจุบี กี่ไอ้เฮียยี่ เนาะ อะไรนะ โอ้ยถุงมือไม่มีถุงมือหมด ถุงมืออยู่ไหน ดูบรรยากาศตรงนี้นะครับ
มาเลยมันจะตาย
มันใส่ไม่ได้หรอกถุงมือมันเละถุงมือมันใหญ่ ครับครับครับมาเลยครับมาเลยครับมาเลยนะครับผม มา นี่นะครับถุงปลานะครับผม อย่างหนักครับผม เดี๋ยวปลาไปเก็บก่อนครับผม ครับตา ก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องพังน้องมุก Family ด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ